เรียนดี มีความสุข จริงเหรอ บางครั้งมันก็แค่คำพูดสวยหรูที่ใช้ปลอบใจตัวเองในเวลาที่เหนื่อย ในขณะที่ฉันนั่งอ่านหนังสือทั้งคืนเพื่อให้ได้คะแนนที่ดี แต่ต่างกับเพื่อนบางคน สอบได้เกรดสูงกว่าทั้งๆที่ไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย เรียนเรียนเล่นๆเฮ้ยแล้วความสุขของฉันล่ะ อยู่ตรงไหน จนวันหนึ่งฉันเริ่มเข้าใจประโยคที่ว่า เรียนดีมีความสุข มันไม่ได้หมายถึงการสอบได้คะแนนเต็ม หรือเกรดเฉลี่ยที่สูงเท่านั้น แต่มันคือการเข้าใจตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ฝันอะไร และเดินไปในทางที่ตัวเองเลือกอย่างมีความสุข เราสามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา เรียนรู้จากชีวิตจริง จากผู้คนรอบตัว เรียนรู้จากความผิดพลาด จากความพยายามเล็กๆในแต่ละวัน และเมื่อเราเปิดใจให้กับการเรียนรู้ เราจะพบว่าเส้นทางในอนาคตมีให้เลือกมากมาย ไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองเพื่อทำตามความสำเร็จของใคร เพราะความสุขของแต่ละคนมันต่างกัน เรียนดีมีความสุขสำหรับฉันในตอนนี้ ไม่ใช่แค่คำพูดอีกต่อไป แต่มันกลับเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคน ได้ทำในสิ่งที่รัก เรียนในสิ่งที่อยากรู้ มุ่งมั่นในสิ่งที่อยากเป็น ไปพร้อมๆกับความสุขระหว่างเรียน และนี่แหละค่ะ เรียนดีมีความสุขในแบบของหนู